พลพรรคนักปรุง
สำหรับวันนี้นะครับเมนูแรกที่พลนำมาแบ่งปันต้องบอกว่ามีส่วนประกอบหลักๆเนี่ยครับสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนโคสลอ อันนี้เราจะทำเป็นโคสลอแบบเบาๆในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับโคสลอตัวนี้นะครับพลจะใช้เนี่ยฮะกะหล่ำปลีนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะซอยเขาบางๆนะครับแต่ถ้าเปิดสมมุติว่าใครที่แบบไม่ถนัดใช้มีดเราสามารถใช้เครื่องสไลด์ช่วยก็ได้นะครับสไลด์แบบนี้นะครับออกมาซอยๆ ใช้ประมาณสักสองร้อยกรัม หอมใหญ่เราใส่ไม่ต้องเยอะฮะ สองช้อนโต๊ะพูนๆประมาณสามสิบกรัมนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะการที่เราจะทำให้ผักเหล่านี้เนี่ยเขามีรสชาติที่กรอบนะครับเราต้องอาศัยการแช่ในน้ำเย็นจัดๆนะครับ สองถึงสาม นาทีก็พอนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมน้ำสลัดที่เราจะใช้ปรุงโคสลอนะครับใช้น้ำตาลฮะประมาณสักสองช้อนชาโชยุนะครับแต่ผมใช้เป็นโชยุสีอ่อนเขาจะมีสีที่อ่อนแล้วก็มีรสที่เค็มกว่าสีปกตินะครับดังนั้นเราไม่ต้องใช้เยอะเลยใช้แค่หนึ่งช้อนชาพอละใช้น้ำส้มสายชูข้าวสองช้อนโต๊ะครับผม คนให้น้ำตาลละลายครับผม คนทำให้หอมนิดนึงแล้วกันเอาน้ำมันงาน้ำมันงาไม่ต้องใส่เยอะนะครับครึ่งช้อนชานะครับเอาละเราพักไว้ข้างๆได้เลยนอกจากโคสลอของเราเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของน้ำมันงาแล้วผมอยากได้เนื้อสัมผัสแบบของงากรุบๆนิดหนึ่งนะครับงาขาวเนี่ยมันเป็นธัญพืชที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับคนไทยนะครับราคาไม่แพงและที่เจ๋งสุดๆก็คือว่าเข้ากับอาหารได้ดีเข้ากับของหวานก็ได้นะฮะและที่สำคัญนะครับก็คือมีโภชนาการทางอาหารที่ดีด้วยครับเราใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ คนใส่เยอะนิดนึง แล้วก็นำไปคั่วครับ คั่วช้าๆนะฮะ ตอนนี้นะครับผักของเราเนี่ยกรอบแล้วครับแล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากให้ผักของเรายิ่งกรอบเข้าไปใหญ่นะครับคุณผู้ชมจะดีมากเลยถ้าเราเอาเข้าไปแช่เย็นนิดนึงปิดพลาสติกแรปนิดนึงนะครับ และก็ แช่เย็นไว้ก่อนครับ งาขาวคั่ว สำหรับพลนะครับพลจะชอบคั่วงาสีเข้มนิดนึงได้แล้วครับพักเล็กน้อยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยบนโคสลอของเรานะครับ เราใช้ขิงที่เราปอกผิวออกให้สะอาดดีแล้วนะครับขูดครับผม โอเคพลใช้เยอะนะครับพลใช้ประมาณ ช้อนโต๊ะ มาปรุงซอสกันนะครับสำหรับตัวซอสนะครับเราจะใช้ตัวโชยุแต่เป็นโชยุสีเข้มนะครับซึ่งพลใช้ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะนะครับโชยุนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องปรุงรสที่อยู่คู่กับอาหารญี่ปุ่นนะฮะเขาเป็นแหล่งที่มาของรสที่เรียกว่าอูมามิ อันนี้เป็นมิรินนะครับมิรินก็ให้ความหวานครับผมเราใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะครับที่สำคัญมิรินเนี่ยเขาให้ความเงาด้วยครับคนให้เข้ากันตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นซอสที่เราเอามาใช้ปรุงรสหมูนะครับทีนี้มาถึงส่วนประกอบของหมูบ้าง เราจะปรุงเขาโดยใช้เวลาไม่นานเพราะฉะนั้นให้สไลด์บางนิดหนึ่งนะครับพอสไลด์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเอาพลาสติกเนี่ย มาคลุมนิดนึง เอาสันมีดนะครับตบ นะฮะ ชิ้นหนาก็จะบางลง อ่าลักษณะแบบนี้นะครับตั้งไฟครับ เราจะเอาชิ้นที่ไขมันเยอะๆเนี่ยลงก่อนครับแล้วเราก็ไม่ต้องชุบน้ำซอสนาน แล้วก็ใส่ไปเลยครับผม กระทะร้อนๆนะครับ ระวังนะครับอย่าให้เนื้อหมูของเรากระด้างพอสุกพอดีแล้วพลก็ตักออกมาพักเลยครับผมเอาละเดี๋ยวเรากลับมาจัดจานกันนะฮะตัวโคสลอของเราเราสะเด็ดน้ำเขาแล้วนะครับไม่ต้องไปบีบเขานะฮะเดี๋ยวจะช้ำน้ำสลัด ที่เราปรุงไว้ครับ เป็นเมนูที่อย่างหนึ่งที่พลชอบก็คือว่าสลัดเสิร์ฟเย็นๆแล้วหมูมาแบบร้อนๆนะฮะ เข้ากันได้สุดๆตอนนี้งาคั่วของผมเย็นลงแล้วนะครับใส่ลงไป ขอแอบชิมนิดนึงนะฮะ นุ่มแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมมากครับก่อนเสิร์ฟนะฮะ ผมจะโรยงาลงไปเยอะๆเลยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับร้อนๆเย็นๆเข้ากันได้ดีเหลือเกินครับหมูซอสขิงและโคสลอญี่ปุ่นครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิครับหลังจากเทปนี้ชมเสร็จแล้วก็กดปุ่ม subscribe เลยครับ